ยุงเยอะจริงๆทุกคน ไฟมันติดแล้วตอนนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาใคร นั่งลง
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
มาใคร
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
มาใคร
พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
มากี่คน
ผมมาคนเดียวพี่ผมมาคนเดียวครับ
นั่งลง
ครับครับครับ
มึงมีของอะไร
ไม่มีพี่ไม่มี
นั่งลง
ผมไม่มีครับผมไม่มี
นั่งลงไป
พี่ใจเย็นพี่เป็นใครพี่ผมไม่มาทำอะไรพี่
นั่ง ไม่นั่งกูยิงนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นคุยก่อนครับคุยก่อน
นั่งลง
ผมมาตัวเปล่าครับพี่ พี่อย่าพี่ผมขอ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะและวันนี้ผมก็เข้าป่ามาแยกย้ายกับเด็กคนนะแยกทางกันตามหาน้องต้นไม้ทุกคนแล้วก็ไปอีกทางของไปอีกทางเพราะว่าวันก่อนที่เราไป ตามหน้าตัวประหลาดแล้วต้นไม้ก็วิ่งตาม ไอ้ตัวประหลาดไป จนตอนนี้ยังไม่เจอวี่แววไม่เจอร่องรอยน้องเลยทุกคนนะ ซึ่ง ตัวประหลาดมันเหมือนจะมีบาดแผลโดน มีดอาคมฟันแถวแขนและแถวขาทุกคนนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วต้นไม้อะตามไปทางไหนยังไงหรือว่าไงผมยังไม่แน่ใจว่า ไอ้ตัวประหลาด มันล่อลวงหรือว่าเป็นแผนของมันหรือเปล่าที่จะให้ต้นไม้ ตามมันไป ผมเลยนิ่งนอนใจไม่ได้ทุกคนนะ รีบออกมาเพื่อตามหาต้นไม้ทุกคนนะแล้วก็ ตอนนี้เลยก็กำลังหาเส้นทางหนึ่งผมมาหาเส้นทางนี้ทุกคนเพื่อจะให้เผื่อใครเจอแล้วค่อยว่ากันทุกคนนะ โอเคพี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีทุกคนนะแล้วก็ภาวนาเราเจอต้นไม้ไว อย่าให้ต้นไม้เป็นอะไรไปเพราะว่าผมคิดต้นไม้เอาตัวรอดได้อยู่แล้วทุกคนไปพี่เดินทางไปตามหาต้นไม้ที่ป่าฝั่งนี้กันทุกคน โอเคทุกคน ผมก็มาเส้นทางนี้นะทุกคนส่วนเล็กไปทางน้ำตกที่อยู่ของตัวประหลาดมัน ซึ่งเราไปเจอ ที่เก่าทุกคนนะที่แรกที่เราเจอมันเราไม่เจอตัวน้องต้นไม้หรือว่าตัวมันนะ เราก็เลยไปหาอีกที่หนึ่ง ผมไม่ได้มาเส้นทางนี้ คิดว่าสองคนจะแยกย้ายกันหาจะเร็วกว่าทุกคน ก็เราก็แบ่งอาวุธกันไปนะ แล้วก็เอาพวกมีดแล้วก็หนังกระติกไปด้วยผมก็พกหนังกระติกไปอีกคันหนึ่งมา แล้วก็มีดอีกคนละเล่มทุกคน ก็ภาวนาอย่าให้น้องต้นไม้เป็นอะไรไปทุกคนขอให้น้องปลอดภัยนะพี่นะ นี่ก็เป็นป่าที่อยู่แถบน้ำตก ร้างทุกคน ผมพยายามเดินเรื่อยๆทุกคนนะจะไม่ตะโกนเสียงดังเพราะว่า คิดว่ากลัวพวก ไอ้ใครที่คิดไม่ดีกับเราจะได้ยินเสียงเราทุกคนนะพยายามเดินแล้วก็ฟังเสียงดีกว่า ผมคิดว่าน้องต้นไม้เอาตัวรอดได้จริงๆนะทุกคน เพราะน้องก็สามารถ ใช้วิชาแล้วก็ มีของดีติดตัวไปทุกคน มันเป็นทางหรือเปล่าทุกคน ตรงนี้เป็นเส้นทางที่เราคิดว่าไอ้ตัวประหลาดนั้นผ่านมาตรงนี้บ้างเพราะว่า เคยเจอมันที่นี่ทุกคนนะก็เลยมาเส้นนี้ มันจะตกหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน ตรงนี้มันเป็นทางแล้วผมเจออะไรวะเนี่ยทุกคน อะไรอะ ผ้าเหรอ แป๊บนึงนะทุกคนขอดูก่อนมันคืออะไร คืออะไรอะพี่ ผ้าอะไรอะ เสื้อใครอะพี่มาทิ้งไว้เนี่ย อะไรอะทุกคนของใครอะมีคนมาที่นี่เหรอ ต้นไม้ ต้นไม้ ได้ยินเสียงแก๊บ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  ไม่รู้เป็นพวกนกหรือเปล่านะหรือว่าเป็นพวก สัตว์ป่าหรือเปล่า ผมเดินมาระยะหนึ่งแล้วทุกคนนะผมเพิ่งจะเริ่มถ่ายคลิป โอเคทุกคน ไปกันต่อเลยพี่ ผมเป็นห่วงต้นไม้มากทุกคน ต้นไม้ ตัวประหลาด เรียกทั้งคู่นะคิดว่า ถ้าตัวประหลาดอยู่นี่ต้นไม้ก็ต้องอยู่นี่ทุกคนนะ หรือว่าต้นไม้หลงทางหรือเปล่าทุกคน ผมคิดว่าก็น่าคิดนะทุกคนนะต้นไม้แต่เข้าป่าวิ่งตามไปจนแบบ วิ่งตามไม่ทันปุ๊บหาทางกลับตัวเองไม่ถูกเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งแบบว่าไม่คิดหน้าคิดหลังทุกคน อาจจะหลงป่าหรือเปล่าพี่ ก็เป็นไปได้ทุกคนไม่เป็นไร ก็ลองไปทีละอย่างทุกคนลองตามหาต้นไม้ก่อน ต้นไม้ น้องต้นไม้ เงียบเลยทุกคนไม่มีวี่แววตอบโต้เลย หรือว่าไม่ได้ทางนี้หรือเปล่า หรือว่าน้องไม่ได้มาทางนี้หรือเปล่าทุกคน น้องอาจจะไม่ได้มาทางนี้หรือเปล่าทุกคน พี่ผมขอนั่งพักก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะพี่เพราะว่า เดินมาไกลแล้วทุกคนแล้วก็จะขอขึงไฟชีทุกคน นี่เหมือนเป็นร่องรอยคนอ๋อไก่ป่าเป็นไก่ป่าคุยพื้นทุกคน ต้องขึงไฟชีทุกคนเพราะจะขอก่อไฟสักหน่อยทุกคน ยุงกัดทุกคน ยุงกัดมากเลยแล้วก็อีกอย่างฝนเหมือนจะตกทุกคนจะขอขึงไฟชีเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนทุกคนไป ขอขึงไฟชีไว้ก่อนนะทุกคนเพราะผมคิดว่าฝนใกล้ตกแล้ว ผมไปต่อผมอาจจะเปียกฝนแน่เลยพี่ ไปต่อไงก็เปียกบอกเลย โอเคทุกคน เรียบร้อยแล้วคนนะ เดี๋ยวผมขอ รีบก่อไฟก่อนทุกคน ไป ก่อไฟกันทุกคนยุงเยอะมาก ก็ภาวนาให้ต้นไม้ปลอดภัยทุกคน ยุงเยอะจริงๆทุกคน ฝนตกกันทุกคน ฝนตกปล่อยๆเลยพี่ ตอนนี้ฝนตกกันนะพี่ ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนบอกเลย ตอนนี้หาฟืนก่อน เสียงน้ำตกดังๆอยู่ทุกคนนะแต่ว่าน้ำขึ้นสูงอยู่ทุกคน แสดงว่าบนยอดเขายังมีฝนตกอยู่พี่ ฝนตกนะหนักนะทั้งบนยอดเขาอะ ก่อไฟที่ยุงน้อยเยอะทุกคน โอเคพี่ไฟเริ่มติดละ โอเคพี่ไฟเริ่มติดแล้วตอนนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาใคร นั่งลง
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
มาใคร
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
มาใคร
พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
มากี่คน
ผมมาคนเดียวพี่ผมมาคนเดียวครับ
นั่งลง
ครับครับครับ
มึงมีของอะไร
ไม่มีพี่ไม่มี
นั่งลงนั่ง
ผมไม่มีครับผมไม่มี
นั่งลงไป
พี่ใจเย็นพี่เป็นใครพี่ผมไม่มาทำอะไรพี่
นั่ง ไม่นั่งกูยิงนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นคุยก่อนครับคุยก่อน
นั่งลง
ผมมาตัวเปล่าครับพี่
มึงมีของอะไร
ผมไม่มีพี่ผมมาตัวเปล่าพี่ผมไม่มีอะไรเลยครับผมมานั่งเล่นเฉยๆครับ
นั่งลงไป จะขยับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นคุยก่อน
มาทำอะไร
ผมมาเดินป่าครับผมมาเที่ยวเฉยครับ ผมมาตามหาน้องครับพี่
น้องเป็นใคร
เป็นน้องผมครับเป็นที่น้องต้นไม้ครับพี่
ดูดิมีอะไรบ้างในกระเป๋ามึงอะ
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรครับใจเย็นพี่คุยก่อนคุยก่อนครับ คุยก่อนพี่คุยก่อน ไม่มีอะไรครับพี่ ผมมาตัวเปล่าพี่ผมไม่มีอาวุธเลยครับ
ผมไม่เชื่อไหนมึงเปิดดิ
มีพวกขนมพี่เหรอ
เอามา
นะพี่ผมมีอะไรครับ มีแค่นี้ครับ เนี่ยเป็นของใช้ผมพี่
เอามาด้วยเอามาให้หมดเลย
พี่ผมต้องใช้ครับพี่มันเป็นของสำคัญครับ
กูไม่สน ใส่กระเป๋ามา
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับคุยกันก่อนครับพี่คุยกันก่อน พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นคุยกันก่อนพี่ พี่เป็นใครยังไงพี่บอกผมได้มีอะไรให้ผมช่วยเปล่า
ไม่ต้องยุ่งเรื่องของพวกกู
นะครับพี่ไม่มีอะไรครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น
มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับ หมดตัวแล้วพี่
เฮ้ยอะไรมันนั่นน่ะ มีโทรศัพท์ด้วยนะ
พี่อย่าพี่ผมขอ อุ๊ย
นอนลงไป
พี่ผมขอพี่นะ
อย่าตุกติก
พี่อย่าพี่ผมขอ
เฮ้ยมึงมีภาชีด้วยนะ กูจะเอาให้หมดอะของมึงอะ
พี่อย่าพี่ของผมอย่าผมขอพี่อย่า อย่า พี่ของผม พี่ อย่า ผมขอพี่
มึงอย่ามึงอยู่นิ่งๆอย่าตะโกน ไม่งั้นกูยิงแน่
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยสัตว์เอ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ย เฮ้ยพี่ว่า โอ้ย พี่ครับ พี่ ทุกคนผมออกมา โจรพี่โจร โจรป่าพี่ มันมาปล้นผมพี่มันจะเอาของในกระเป๋าผมให้หมดเลยมันจะเอาไฟชีตผมแต่ผมดึงไฟชีตไม่ทันพี่มันกำลังแกะไฟชีตอยู่ แล้วช่วงที่มันแกะไฟชีตผมไปเลย ถีบมันล้ม แล้วผมวิ่งออกมาพี่ เฮ้ย ผมเจอกับตัวพี่ แต่มันนั่งก่อไฟแบบ เผลอๆทุกคนนะโผล่มาตอนไหนไม่รู้ทุกคนแล้วก็เอาอาวุธทุกคนจี้ผมเลย โอ้ อันตรายมากพี่มาคนเดียวทุกคนดีนะผมวิ่งออกมาทันทุกคน มันกำลังเก็บไฟชีตผมอยู่ไม่เป็นไรผมไม่เอาไฟชีตแล้วไม่เอาขนมผมไปพี่เพราะขนมอะ โอเค ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนทุกคน จะบอกว่า ผมรอดตายอย่างหวุดหวิดเลยทุกคน ซึ่ง ถ้าใครที่ดูคลิป จะเห็นเหตุการณ์ที่แบบว่า มัน ไม่รู้มาทางไหนของมันทุกคนอยู่โผล่เข้ามานะแล้วก็ เอาอาวุธอะเนี่ย มาจี้เลย จี้หัวผมเลยทุกคนนะ บอกให้ผมหมอบบอกให้ผมเงียบอย่าตะโกน ไม่งั้นมันจะเอา ใส่ผม ทุกคน โห บอกเลยผมถือว่ายังมีบุญนะถือว่ายังโชคดีอยู่ และยังเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลย ว่าถ้ามา อย่ามาคนเดียวที่นี่ทุกคน ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรทุกคนผมมาตามหาต้นไม้ทุกคนนะ ไม่เป็นไรผมจะ ไปหาเล็กแล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกัน มันเอาไฟชีตผมไปพี่ไอ้โจรเนี่ยมันเอาไฟชีตผมไป แล้วพวกของกินผมเอาไปหมดเลย ที่ผมบอกว่าที่มันล้มแล้วเอาโทรศัพท์ กับกระเป๋ามาได้ทุกคนมันกำลังเก็บไฟชีตผมอะช่วงที่มันกำลังเผลอ ผมไปที่มันล้มทุกคน พาคุ้มครองพี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองอยู่นะ โอเคทุกคนผมขอปิดคลิปเดินทางกลับก่อนทุกคน ขอบคุณ ทุกอย่างที่ทำให้ผมปลอดภัยกลับมาทุกคนนะขอบคุณพี่ FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ไป เดี๋ยวผมต้องตามหาต้นไม้ต่อทุกคนแต่ต้องไปกับเด็กคนต้องไปคู่กันละไปคนเดียวไม่ได้ทุกคนอันตรายมากพี่